เอาไหม
อีลาขาดาว
อีหลาขาเดา
อีลาขาเดา
อีลาขาดาว
อีลา
ลา
ลา
ข
ลา
อีลา
า
อีลาอีลาอี
อีลา
ขาเออ
ลาขาเดา
เดา
ขาดาว
เดา
เดา
อีลาขาอีลาขาเดา
ขาเดา
โอ้ย
เดาแหมคือเดานะแหมเดา
พี่น้อง บ่ได้เป็นหยังเด้มื้ออื่นเพลงสิปล่อยค่ะ
เออเออ บอ
หาโมงแลงเด้อ
บอกว่าเดาบ่เป็นดอกแต่ว่าเดาดีอยู่
แต่ว่าตอนนี้คือ Happy Birthday เหลิมชัยนะคะ ที่แจ่วฮ้อนท่าขอนยาง
เอาเอาวางตรงอีกเอาเอาไปถึงเรื่องกับพุทธก็ได้
จัดให้เป็นอิหยังเกาะ ให้เป็นอาหารประจำท้องถิ่น
อาหารประจำจังหวัด
มหาสารคาม แจ่วฮ้อนท่าขอนยางค่ะ วันนี้
อะไรที่
มาด้วยกันหนึ่งสองสามสี่
อ่าน้องอ่าน้องแนนขาลาย
ห้าน้องหยี
อีลาขาดาว
โอ้ยอยากกินดักลาย
น้องหยีด้วยนะจ๊ะ
เอา
นี่
ไอ้ปอนข้างหน้ามาเลยสาย
มาแล้วเมื่อวาน
แต่ว่าไอปอนยังบ่มา
เพื่อเคเคอยู่เต็มบท
ไอบอนสั่งออเดอร์หมูนะ
อันนี้หมูนี่
นี่เมนู
สั่งเพิ่มก็ได้นะหมูเป็นถาดเป็นถาด
โอ้นั่นเมนู
หมูเราสั่ง
วันนี้เหลิมชัยพามาเลี้ยงวันเกิดนะคะ
นั้นอีกก็ได้นะ ที่เหลือใครพาเลี้ยงเราต้องแบบไป
เสียใจ
เสียใจ
เสียใจยัง
ใครเป็นคนจ่ายล่ะ
เสียใจยัง <laughs>
อันนี้
จะมาเรียกเนี่ย
อันเมื่อกี้ขาลาย
ขอบคุณ food support จากบ้านฮักแอล
อันนี้ดากลายเหรอ
เอ็น นะคะ นี่
ขอบคุณพี่พี่แม่แม่
ยายี ขอบคุณบ้าน วาย บี ด้วยนะคะ วันนี้
เดี๋ยวมาแต่ง
เลี้ยงวันเกิดเหลิมชัย
วันนี้ทั้งสองบ้านเลี้ยงฉันไม่ได้ออกเลย
ขอบคุณบ้านวี
<laughs>
เอ็น ด้วยนะครับ
บ้าน บี เอ็น ด้วยนะคะ
วีแน่นนี่บ้านวีแน่นต่างหากดิ
โอ
มันกับ้พี่นี่กับพี่พี่แน่นเหลือไม่ได้ไปไหน
ย เออ
ไข่เจียวหมูสับ
เออ ไข่เจียวหมูสับค่ะ
นี่อาหารประจำชาติ
ไปกินยังกระซามพี่น้อง
ขอบคุณนะคะที่รัก
ใช่แหละที่รักเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าวค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวครับ
ไม่มีหวังไว้
โอ้ยทำไมแหล่จัง
อะไรครับ
<laughs> มาพี่น้องกินบันนี้นะโอ้ย
อุ้ย
เขานี่เป็นเมนูยังไงดิ
จะมาไทยประเทศไทย
รอไอปอนไอปอนยังมาบ่หอดน้ำมูอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยอีน้อยๆสิแม่
นาย
โคตรโคตรโลพี่เนี่ยมีดีเด
เป็นยังไงสาว
Happy birthday เด้อเถ่าเด้อ
เป็นเป็นหิวข่าวนี่ล่ะ
ต้มกันนะ อือ
ฮักเด้อ
โอ
ฮักเด้อ้
ย
สดเด้อ
พี่น้องเขาบอกกัน
<laughs> เอาด้วยยี
เปิดเด้อ
<laughs>